ชูป้าย ชูไม่ได้ ได้ ไม่ได้
เออ
อะไรวะ
โอ้โห เสียหมด มือ
แล้วชูป้ายแป๊บเดียวไม่ได้
มึงลองปล่อยดิมึงลองปล่อยมือดิ
ปล่อยมือกลางแขน ปล่อยมือกลางแขนเนี่ย ไม่ได้
นะ
เป็นไรปล่อยมือไม่ได้เหรอ
งั้นมึงก็บินไม่ได้แล้วถ้าแค่นี้มึงกลัว
ไม่จริงอะ มัน สมองมันไม่สั่ง
ปล่อยมือกลางแขนนี่ มันปล่อยไม่ได้
ทำไมปล่อยไม่ได้
ได้ปล่อย ปล่อยไม่ได้จริง
น่ะเออมันกลัวใช่ไหมมันกลัว
เอาลงมาก่อนลงก่อนลง
บินไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ต้องลง
มาก่อน
ดูซิมันจะปล่อยได้ไหมพอไอ้วุฒอยากจะดูสมองมันปล่อยมือดิปล่อยมือซ้ายเออ
เออนั่นแหละ
มือขวา เออ
เออ
แม่แค่เนี้ย บอกปล่อยไม่ได้ เพราะมันกลัวไง
เออชูป้าย ถ่ายรูป
เออ มันกลัว
เออ
เออ
เออ ตะโกนด้วย ตะโกนเลยตะโกนแล้วจะลง
เอาลงลงลง
เอาลง
แล้วทำไมทำไมเมื่อกี้มึงไม่กล้าปล่อย
มันหมุนเลยมันเป็นหัว
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ลงก่อน คนเสียงดังดิ
รถรถเอามันไม่
ไปปรึกษากัน